สวัสดีทักทายนะครับ สวัสดีทักทายเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่านะครับ วันนี้ตัดว่าใส่ไมค์ตัวนะครับ เผื่อเพื่อนๆบ่ค่อยได้ยินชัดนะครับ อ้าว วันนี้เฮามากันยังทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้เฮาได้ทำการแยกต้นเฟิร์นสไบนางก้านอ่อนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็จะได้อยู่หนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้นของเฮาตรงนี้นะครับเพื่อนๆ อ่ะ แล้วการแยกของเฮาเนี่ย ก็ใจ๊ระยะเวลาการแยกมาก็ประมาณสัก 4-5 วันแล้วนะครับ ก็เป็นนิมิตหมายอันดีที่น้องจะได้รับประทานอาหารอย่างอิ่มเอมหัวใจนะครับ วันนี้เรามีอาหารสำหรับน้องพืชนะครับ ชื่อว่าออสโมโคสนะครับผม เฮาจะมาใส่บำรุงน้องนะครับ ให้น้องมีความแข็งแรงนะผม แล้วก็นะฮะ เร่งราก เร่งใบให้มีความสวยงามเหมือนกับกระถางแบบนี้นะครับ อันนี้คือต้นพันธุ์ต้นแรกของเราเลยนะครับเพื่อน นี่นะครับผม นี่คือนะ เฟิร์นสไบนางแขนอ่อนนะครับ จุ๊กจิ๊กจิ๊กจิ๊กของเฮานั่นเองนะครับ ต้นพันธุ์นี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ร้านปรีชาเฟิร์นสไบนางนะครับ ที่อนุเคราะห์นะฮะ ให้เฮาเอามาประดับร้านแล้วก็เอามาให้เฮาขยายพันธุ์นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ที่ปรีชาเฟิร์นสไบนางนะครับ เปิ้นก็ยังมอบต้นเฟิร์นซิกแซกให้เฮาตวยนะครับ อันนี้จะต้องดูแลกันเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าเฟิร์นซิกแซกนี่เติบโตช้ามากเลยนะครับ อันนี้ก็ได้มาหลายเดือนแล้วเหมือนกันนะครับ ก็แตกมานะ แต่ว่านะครับ น้องก็จะไปกระจัดกระจายอยู่ตรงอื่นต่อนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันพ่องว่าจะอยู่ตรงไหนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาอู้กันเรื่องเฟิร์นก่อนนะครับ เราก็จะมานะฮะ ใส่ปุ๋ยนะฮะ ออสโมโคสนะฮะ เอามาหยอดนะครับเพื่อน นี่อัตราส่วนเปิ้นบอกว่าเนี่ยขนาดนี้นะครับ ประมาณสัก 1 ช้อนชานะครับ แต่ว่าไอ้โจ๊กบอกว่าน้องเพิ่งจะมาใหม่นะ เป็นเด็กน้อยไร้เดียงสาอยู่ เดี๋ยวไอ้โจ๊กก็จะใส่ปริมาณสักเศษ 1 ส่วน 4 ของช้อนชาตัวนี้นะครับผม แต่อันนี้บ่ใส่เตื้อนะครับ อันนี้เพิ่งแยกนะครับ อันนี้เป็นเฟิร์นซิกแซกเพิ่งแยกครับ วิธีการใส่ก็บ่ยากเลยนะครับเพื่อนๆ อ่ะ จะใส่ประมาณมอกอี้นะครับ สำหรับกระถางขนาดกี่นิ้วเนี่ย ไอ้โจ๊กบ่แน่ใจในจำนวนนิ้วนะครับ ประมาณสัก 4 นิ้วก็แล้วกันนะครับ เฮาก็จะเอาเนี่ยนะครับ ปุ๋ยเนี่ยนะฮะ นี่เลย มาดูใกล้ๆเลยนะครับ เอามาหยอดตรงขอบนะครับ เฮาบ่หยอดที่ตัวโคนต้นนะครับ เฮาจะหยอดตรงขอบของตัวของกระถางเฟิร์นนะครับเพื่อน ตี้ว่าเฮาบ่หยอดตรงๆที่โคนเนี่ยนะครับผม เฮากลัวความรุนแรงของอาหารของเฮาเนี่ย มันจะไปทำลายระบบรากนะครับ เลยจะต้องใส่ที่ริมๆนะฮะ ริมๆ แล้วก็ใส่อย่าเพิ่งเยอะเลยนะครับผม แล้วออสโมโคสที่ไอ้โจ๊กถือใช้อยู่นี้นะครับผม เปิ้นบอกว่ามันสามารถที่จะมีอายุได้ถึง 3 เดือนนะครับ แสดงว่าไอ้โจ๊กก็ก้อยๆนะฮะ ครบ 3 เดือนไอ้โจ๊กก็มาเติมปุ๋ยนะครับผม ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะฮะ เฮาก็ไล่ไปทุกต้นทุกต้นเลยนะครับ อันนี้คือความสมบูรณ์ครับ กล้องมาตรงนี้จ้านะครับ กล้องมาตรงนี้นะครับ อันนี้คือนะฮะ เฮาเพิ่งย้ายมา น้องก็สะดงสะดุ้งนะครับ ก็จะมีใบชงใบเฉาเป็นเรื่องปกตินะครับ เดี๋ยวถ้าว่ามันเฉาได้สักพักแล้วเราก็จะตัดทิ้งไปนะครับ อ่ะ หยอดต่อนะครับ การใส่ออสโมโคสนี่ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ คือเฮาบ่จำเป็นจะต้องใส่นะครับ 2 อาทิตย์ครั้งนะฮะ 3 อาทิตย์ครั้งนะฮะ อันนี้คือ 3 เดือนครั้ง แต่มันมีข้อเสีย เอา ข้อเสียมี เฮาจะจ๋ำบ่ได้ว่าเฮาใส่ตอนไหน เพราะว่าระยะเวลานานนะครับ ตั้ง 3 เดือนเนี่ย เราก็ไปจดไว้ตี้ปฏิทินนะครับ ว่าเดี๋ยวรอบต่อไปจะเต้าใดนะครับ เฮาจดตั้งแต่รอบตี้เฮาใส่แล้วก็รอบตี้ครบกำหนด เฮาจะได้บ่ลืมนะครับ เอ้า หยอดๆ เลยนะครับ อ้าว เพื่อนๆ ถ้าหลงรักนะครับ หลงรักการปลูกต้นไม้นะครับ ลองนะครับ ลองมาใจ๊เวลาส่วนหนึ่งของชีวิตของเฮานะครับ มาปลูกต้นไม้ดูนะครับ รับรองว่าเฮาจะสนุกนะครับ แล้วก็ค่อยๆ ศึกษาไปนะครับ ไอ้ต้นเฟิร์นนี่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเพิ่งมาได้บ่กี่เดือนนะครับ แต่ไอ้โจ๊กนี่หลงรักมากเลยนะครับ ต้นสับปะรดสี ก่อนนี่ลำลู่ลำลู่ ตอนนี้ต้นสับปะรดสีอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเพื่อน <laughs> มันเป็นแฟชั่นของการปลูกนะครับผม นะครับ เดี๋ยวก็จะไล่ใส่ให้มันหมดครบถ้วนทุกตัวหัวระแหงนะครับ แล้วเราก็เจอกันใหม่ในรอบหน้านะครับ สำหรับรอบนี้ต้องขอตัวบ๊ายบายก่อนนะครับ แต่ว่านะครับ ตี้ไอ้โจ๊กบอกเฟิร์นซิกแซกนะครับ นี่ก็มาตรงนี้แล้วครับเพื่อน เริ่มจะสวยงามแล้วนะครับ ก็ขอฝากภาพบรรยากาศของเฟิร์นซิกแซกแล้วก็เฟิร์นสไบนางให้เพื่อนๆ ได้รับชมนะครับผม รอบๆ นี้ก่อน
อันนี้แยกมากะคะพี่โจ๊ก
อันนี้แยกมานะครับผม เดี๋ยวตากล้องเขาจะเก็บภาพตรงนี้นะฮะ เอาไว้เป็นแต้งนองแน่งนองแน่งนองแน่งนองเป็นอินโทรนะครับผม จะขอเวลาตรงนี้สักเล็กสักน้อย การใช้ชีวิตอยู่กับต้นไม้ของเรานะครับ เอา ตากล้องเชิญเที่ยวชมจ้า
ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆ มีแต่ความสุข ส่งกำลังใจให้กันในวันดีๆ เพื่อให้วันนี้และทุกๆ วัน มีแต่ความแจ่มใส อย่าลืมส่งกำลังใจดีๆ ไปให้เพื่อนๆ รอบข้างเรา เธอยิ้มให้ฉัน ฉันยิ้มให้เธอ ฉันยิ้มให้เธอ ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆ มีแต่ความสุข ส่งกำลังใจให้กันในวันดีๆ เพื่อให้วันนี้และทุกๆ วัน มีแต่ความแจ่มใส อย่าลืมส่งกำลังใจดีๆ ไปเพื่อนๆ รอบข้างเรา เธอยิ้มให้ฉัน ฉันยิ้มให้ฉัน ฉันยิ้มให้เธอ